ฝากกดไลค์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนล นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันในช่องมิชา สีดา ชาแนล มาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆ มาเฮ็ดปอเปี๊ยะทอดจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮาจ้า ไปจ้า ไปชมพร้อมๆ กันจ้า จ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็ตั้งน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ พอน้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาก็ใส่รากผักชี กระเทียม พริกไทยที่เฮาโขลกไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ลงไปผัดจ้ะ หลังจากที่ผัดให้หอมแล้ว เฮาก็ใส่หมูสับลงไปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปรุงรสจักหน่อยให้เกิดความอร่อยเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ผักลงไปจ้า ผักเฮาก็มีกะหล่ำปลีและหัวแครอทซอยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ผัดให้มันเข้ากันจ้า หลังจากที่มันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่วุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำและสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ผัดไปต่อๆ ไปจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่ามันรสชาติได้ไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้ายังบ่ทันได้ เฮาก็สามารถเติมซีอิ๊วขาวเพิ่มลงไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปซิมไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ของเฮาจ้า จ้า หลังจากที่เฮาผัดไส้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาเริ่มห่อกันเลยจ้า ยายสีดาก็ห่อบ่งามเนาะจ้ะเนาะ ห่อเองกินเองเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบสไตล์เจ้าของเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นมืออาชีพเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินเอาเองเนาะจ้ะเนาะ จ้า เฮาก็หลังจากที่ยายสีดาก็ได้มีห่อแล้วเป็นบ้างนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดาก็มาห่อให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็สิห่อไปจนหมดจ้า ห่อไปเรื่อยๆ จนหมดเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายสีดาลืมบอกไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้วยน้อยๆ ที่อยู่ข้างๆ นั่นก็คือไข่ขาวจ้า เพื่อว่าเฮาเอาไว้ทาตอนสุดท้ายตอนปิดเนาะจ้ะเนาะ จ้า ตอนนี้เฮาก็เริ่มลงมือทอดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดาสิบ่ใช้ไฟแฮงพอปานใดเด้จ้ะ สิใช้ไฟปานกลางเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดาก็สิทอดไปเรื่อยๆ จนว่าหมดจ้า จ้า สำหรับวิดีโอนี้ยายสีดาก็สิเอาไว้ส่ำนี้สาก่อน ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ